ก็คือสร้างด้วยสแตนเลสนะฮะที่วัดหัวสวน อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มีท่านเจ้าวาดก็คือพระครูภาวนาจริยคุณท่านเจ้าคณะอำเภอบางคล้า วันนี้ได้ต้อนรับพี่น้องผู้ใจบุญจากสมุทรปราการ มากัน4รถบัสเลยครับ นะ ขึ้นลิฟต์มาก็มีนะครับโอ้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ นะด้านในจะจัดสถานที่ไว้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับมีเก้าอี้นั่งสบายๆ นะครับที่มหาเจดีย์สเลตแห่งนี้นะฮะเพิ่งเปิดทำพิธีเปิดไปเมื่อต้นปีนะครับฉลองไปเมื่อต้นปี นะครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันเข้าพรรษา นะวันที่ 11 จะเป็นวันเข้าพรรษา นั้นก็ยินดีต้อนรับคณะผู้ใจบุญทุกท่านด้วยนะครับด้วยความขอบคุณด้วยความยินดีและร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ เรียนเชิญเลยนะครับด้านใน นะครับด้านในมีเก้าอี้ ไว้รองรับเตรียมต้อนรับคณะผู้ใจบุญทุกท่านเลยครับ จากวัดพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ นะครับ พี่ไพฑูรย์พามานะครับผม คณะใหญ่เลย วิทูลหรือไพฑูรย์ วิทูลหรือไพฑูรย์